อ๋อแป๊บนึงอ่ะ โอ้โห เห็นใส่ชุดแบบนี้แล้วก็คงทราบกันว่าวันนี้เราจะพูดถึงเรื่องอะไร ใช่แล้วค่ะ วันคริสต์มาส แต่ถ้าจะพูดถึงประวัติวันคริสต์มาสก็คงจะธรรมดาไป วันนี้บอบาเฟ่ Info Geek ขอเสนอ เรื่องที่คุณอาจไม่ทราบเกี่ยวกับวันคริสต์มาส แม้ว่าเทศกาลคริสต์มาสจะเป็นการฉลองการประสูติของพระคริสต์ แต่มีผู้คนมากกว่า สี่ร้อย ล้านคนทั่วโลก รวมเฉลิมฉลองเทศกาลนี้ เลยทำให้เทศกาลคริสต์มาสเป็นเทศกาลการเฉลิมฉลองทางศาสนาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกเลยทีเดียว คุณทราบหรือไม่คะว่าประเพณีการส่งการ์ดในวันคริสต์มาสเริ่มต้นตั้งแต่ปี หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบห้า และกลายมาเป็นวัฒนธรรมจนถึงปัจจุบัน และพัฒนามาถึงการส่งอีการ์ด นักวิทยาศาสตร์เคยคำนวณว่าในคืนวันคริสต์มาสอีฟหรือคืนวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม ซานต้าต้องเดินทางไปมอบของขวัญที่บ้าน เฉลี่ยแล้วมากถึง แปดร้อยยี่สิบสอง บ้าน เพราะฉะนั้นความเร็วในการเดินทางก็ประมาณ หกร้อยห้าสิบ ไมล์ต่อวินาทีเลยทีเดียว สิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้ในวันคริสต์มาสก็คือการมอบของขวัญให้แก่กัน และของขวัญยอดนิยมสำหรับเด็กๆ ก็คือของเล่น แต่คุณทราบหรือไม่คะว่า สาม เดือนหลังจากนั้นของเล่นมากกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะถูกโยนทิ้ง วัฒนธรรมอย่างหนึ่งในวันคริสต์มาสก็คือการมอบของขวัญให้แก่กัน และของขวัญวันคริสต์มาสที่ใหญ่ที่สุดในโลกก็คือเทพีเสรีภาพที่มีความสูงถึง สี่สิบหกจุดห้า เมตร และมีน้ำหนักถึง สองร้อยยี่สิบห้า ตัน คุณทราบหรือไม่คะว่าเพลง Jingle Bells ถูกร้องครั้งแรกโดยนักบินอวกาศ ขณะล่องลอยอยู่บนยานอวกาศเจมินีหก Jingle Bell Jingle Bell Jingle all the way All what fun is to ride Yeah Yeah Ho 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 Merry Christmas and Happy New Year ค่ะ ขอให้มีความสุขในวันคริสต์มาส และก็สวัสดีปีใหม่ วันนี้บอบาเฟ่ Info Geek หมดเวลาแล้ว พบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ